ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอไบรตันพบลิเวอร์พูลปรับ ห้า คนคาดไลน์อัพหงแดงเกมคาราบาวครับอาร์เนอ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลอาจมีการปรับผู้เล่น ห้า คนจากเกมล่าสุดที่เสมออาร์เซนอลในแมตช์เยือนไบรตันศึกคาราบาวคัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายลิเวอร์พูลมีคิวเยือนไบรตันในศึกคาราบาวคัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายวันพุธที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้โดยกุนซืออาร์เนอร์จำเป็นต้องมีการ rotation เพื่อรักษาสภาพร่างกายของนักเตะให้สมบูรณ์ที่สุดทัพหงแดงกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มดีล่าสุดสามารถบุกไปเสมอไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล สองต่อสอง ที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากระนั้นในเกมกลางสัปดาห์นี้โค้ชอาร์เนอร์อาจจะมีการปรับทัพอย่างน้อย ห้า ราย สำหรับนักเตะหนึ่งรายที่น่าจะได้ลงตัวจริงแน่นอนจากการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนั่นก็คือวาตารุเอ็นโดซึ่งแทบไม่ค่อยได้ลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกแต่เพื่อรักษาสภาพความฟิตของลูกทีมนั่นทำให้เขาต้องเลือกใช้งานสตาร์ทีมชาติญี่ปุ่นในแมตช์นี้ขณะที่โดมินิกโซโบสไลจะได้กลับมาลงเล่นตัวจริงหลังเป็นตัวสำรองในแมตช์เสมออาร์เซนอลนั่นทำให้เคอร์ติสโจนต้องโยกตัวเองกลับมาอยู่ในซุ้มม้านั่งสำรองส่วนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ยังคงได้ลงตัวจริงแม้เกมล่าสุดจะฟอร์มไม่ค่อยดีนักแต่แมตช์นี้ถือเป็นโอกาสดีจะเรียกฟอร์มเก่งกลับมา ในส่วนของตำแหน่งอื่นๆจะมีหน้าตาออกมาเป็นอย่างไรต้องค่อยๆเจาะไปทีละตำแหน่งแต่แน่นอนว่าการไปเยือนถิ่นเอเม็กซ์สเตเดียมกุนซือชาวดัตช์คงมีการ rotation จากเกมลีกนัดล่าสุด ผู้รักษาประตูควีวินเคลเลเฮอร์หรือวิเตสลาฟยารอส สำหรับตำแหน่งนายทวารตอนนี้ต้องฝากความหวังเอาไว้กับเคลเลเฮอร์ซึ่งก็รับบทบาทได้ดีพอสมควรในการทำหน้าที่แทนอลิสซอนเบเกอร์ที่ยังอยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกายจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาแต่กระนั้นถ้าอาร์เนอร์ต้องการ save เรื่องความสดของนักเตะก็อาจเป็นไปได้ที่จะพักลูกหมีและให้โอกาสวิเตสลาฟยารอสลงไปประจำการแทนก็ได้ กองหลังโจโกเมสหรือเทนอเล็กซานเดอร์โนเจเดลคอนซาเฟอร์กิลฟันไดคอสตาซิมิคาสในส่วนของแบ็กโฟมีความเป็นไปได้สูงที่โค้ชอาร์เนอร์จะเลือกพักรองเทรนกับอิบราฮิมาโกนาเต้แต่ยังจำเป็นต้องใช้งานฟาน ไดค์ในการคุมเกมรับส่วนคู่หูของเขาน่าจะเป็นคอนซาขณะที่แบ็กซ้ายซิมิคาสจะได้โอกาสลงเป็นตัวจริงหลังทำผลงานได้ดีเยี่ยมในเกมกับอาร์เซนอลตอนที่ถูกส่งลงมาแทนแอนดรูโรเบิร์ตสันอย่างไรก็ตามถ้าหากกุนซือหัวใสเลือกความแน่นอนก็อาจจะใช้งานอเล็กซานเดอร์โนและขยับโกเมสไปยืนเซนเตอร์แบ็กคู่กับคอนซาและดรอปกัปตันทีมชาวดัตช์เพื่อจะได้พักร่างกายหลังกรำศึกหนักมาหลายแมตช์ติดต่อกัน กองกลางวาตารุเอนโดอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์หรือไทเลอร์มอร์ตันโดมินิกโซโบสไลหนึ่งในนักเตะที่มีความเป็นไปได้สูงมากจะได้ลงตัวจริงในเกมนี้ก็คือเอนโดแม้นักเตะจะไม่ค่อยได้ลงสนามในเกมลีกแต่ศักยภาพของเขาน่าจะสามารถรับมือกับไบรตันในเกมถ้วยใบเล็กเมืองผู้ดีได้สบายๆแถมสภาพร่างกายก็สมบูรณ์ที่สุดในแผงมิดฟิลด์ขณะที่แม็กอลิสเตอร์จะได้ยืนเป็นตัวหลักในการทำหน้าที่เชื่อมเกมและสร้างสรรค์โอกาสแต่ถ้าต้องการรักษาสภาพร่างกายของนักเตะก็อาจจะใช้งานมอร์ตันส่วนโซโบสไลจะได้กลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหลังเป็นตัวสำรองในเกมล่าสุดซึ่งคาดว่านักเตะคงจะเต็มไปด้วยพละกำลังและความกระหายในการลงสนามอย่างมาก กองหน้าหลุยส์ ดิอาซ ดาร์วิน นูนเญซ หรือโคดี้กัคโป โมฮัมเหม็ด ซาลาห์สามประสานในแนวรุกของหงส์แดงคาดว่ายังคงเป็นชุดเดิมที่บุกเสมออาร์เซนอล เพราะทั้งสามคนสภาพร่างกายยังฟิต ที่สำคัญการให้พวกเขาได้ลงเล่นร่วมกันอย่างต่อเนื่อง จะยิ่งช่วยสร้างความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น กระนั้นการที่ทีมจะต้องพบกับไบรตันในเกมลีกวันเสาร์นี้ที่แอนฟิลด์อาจทำให้อาร์เนอร์เลือกพักนูนเญซและส่งกัคโปสวมบทหน้าเป้าแทนก็ได้ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี รายงานว่าอาร์เนอร์ยืนยันวาตารุเอ็นโดจะได้ออกสตาร์ทให้กับทีมลิเวอร์พูลสำหรับเกมในวันนี้ อาร์เนอร์ สล็อตกล่าวชื่นชมความเป็นมืออาชีพของวาตารุเอ็นโดอย่างมาก และยืนยันว่าจะได้เป็นตัวจริงในคืนนี้กับไบรตันในคาราบาวคัพแน่นอน การทำให้นักเตะทุกคนมีความสุขนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะทุกคนต้องการลงเล่น มันคงจะน่าแปลกใจสำหรับผมถ้าพวกเขามีความสุขโดยที่ไม่ได้ลงเล่นอ่ะนะแต่พวกเขาเป็นมืออาชีพอย่างมาก พวกเขารู้ว่าสิ่งนี้สามารถเกิดขึ้นได้ และพวกเขาเห็นว่าคนที่ลงเล่นในตำแหน่งของตัวเองกำลังทำผลงานได้ดีอยู่เช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งวาตารุเอ็นโด โจโกเมส และเจเดลคอนซาที่กำลังชิงตำแหน่งโดยตรงกับไรอันกราเฟนแบก เฟอร์กิลฟานไดและอีบูโกนาเต้ ซึ่งพวกเขาเข้าใจดีว่าคนที่ลงเล่นกำลังทำได้ดีแค่ไหน และทุกคนยังฟิตจนถึงนาทีสุดท้ายของเกม แต่สำหรับผมมองว่าวาตารุเป็นหนึ่งในนักเตะที่จะได้ลงสนาม เพราะฤดูกาลมันยาวนาน และเราต้องใช้เขาในระหว่างฤดูกาลแน่ๆ ดังนั้นเขาจึงต้องการเวลาที่จะได้ลงเล่นบ้าง โชคดีที่เขาได้เล่นให้ทีมชาติ แต่ถ้าได้เล่นให้เราเป็นครั้งคราวจะช่วยได้แน่ๆ ผมชอบเขาอย่างมากในเกมกับเวสต์แฮม และสิ่งที่ผมชื่นชมเลยคือบุคลิกของเขา วาตารุต้องลงสนาม ห้า นาทีก่อนจบเกมมาถึง สอง ครั้ง ในอาชีพผู้จัดการทีมของผม บางครั้งเคยเห็นนักเตะที่ไม่ค่อยอยากลงเล่น หรือลงไปแล้วก้มหน้าก้มตาไม่สบอารมณ์ แต่ทุกครั้งที่เราต้องการวาตารุ เขาพร้อมเพื่อทีม เพื่อเพื่อนร่วมทีมและตัวเขาเอง ด้วยเหตุผลเหล่านี้เขาสมควรจะได้ลงเล่นในเกมคืนนี้ พรีเมียร์ลีกรายงานว่าอลันเชียเรอร์อดีตดาวยิงทีมชาติอังกฤษเชื่อว่าประตูตีเสมอของลิเวอร์พูลในช่วงท้ายเกมที่พบกับอาร์เซนอลนั้นเป็นประตูที่สมบูรณ์แบบอย่างมากที่สุดประตูหนึ่งที่เขาเคยเห็นมา อดีตกองหน้านิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ผันตัวเองไปเป็น commentator ให้กับพรีเมียร์ลีกได้แสดงความคิดเห็นที่น่าสนใจในจังหวะที่หงส์แดงได้ประตูที่สองเพื่อไล่ตามตีเสมออาร์เซนอลสำหรับเกมในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาเชื่อว่าจังหวะนี้เป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบอย่างมากเลยทีเดียว คุณจะสังเกตเห็นเลยว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนปล่อยบอลออกจากเท้าของเขาไม่มีความลังเลเลยด้วยซ้ำและน้ำหนักกับทิศทางมันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบอย่างมากและถ้าในจังหวะนี้โมฮัมเหม็ดซาลาห์เลือกที่จะเป็นคนรับบอลนั้นเขาอาจจะอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าและทุกอย่างจะเสียโอกาสไปทั้งหมดแต่เขาเลือกที่จะหยุดจังหวะลงและปล่อยให้ดาร์วิน นูนเญซเป็นคนได้บอลแรกไปและอย่างที่เห็นซาลาห์เคลื่อนที่ฉีกตัวประกบออกไปเพื่อเข้าไปยังในกรอบเขตโทษจากนั้นนูนเญซต้องพยายามผ่านบอลมันให้กับเขาและอย่างที่เห็นเขาผ่านบอลได้สำเร็จและซาลาห์ก็จัดการมันมันเป็นจังหวะที่แสดงถึงความเข้าใจในทีมเวิร์กที่ดีเลยทีเดียว อย่างที่เชียเรอร์บอกเลยจังหวะนี้มัน perfect เลยนะสมบูรณ์แบบทุกเรื่องตั้งแต่น้ำหนักบอลที่วางไปจนความเข้าใจของซาลาห์กับนูนเญซดูกี่ทีต่อกี่ทีมันก็ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ โมฮัมเหม็ดซาลาห์พบเจอกันครั้งแรกดูเหมือนว่าทั้งคู่จะไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมา สิ่งที่ผมได้ยินมาก็คือซาลาห์ไม่ค่อยมีความสุขเลยในช่วงซัมเมอร์กับทุกสิ่งที่อาร์เนอร์ต้องการอยากให้เขาทำคุณมันบ้าไปแล้วเขาเคยพูดไว้เมื่อถึงจุดหนึ่งเกี่ยวกับสิ่งที่อาร์เนอร์ร้องขอให้เขาทำกับการเล่นในระบบใหม่นี้ซึ่งผมได้ยินมาจากคนที่อยู่ในแคมป์ฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่น ความตั้งใจของอาร์เนอร์ก็คือเขาต้องการอยากที่จะให้ซาลาห์และดาร์วิน นูนเญซนั้นร่วมมือกันกลายเป็นคู่หูต่อกันและช่วยสนับสนุนซึ่งกันและกันเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะเล่นกันได้อย่างลงตัวมากที่สุดทางนี้เจอร์เก้นคล็อปเคยยอมแพ้กับการใช้งานนูนเญซไปแล้วในช่วงท้ายของฤดูกาลที่แล้วแต่สิ่งแรกที่อาร์เนอร์พูดเมื่อเขาเห็นนูนเญซจากการฝึกซ้อมครั้งแรกก็คือเด็กคนนี้มีพลังการไล่เพรสซิ่งนี่และเขาเองก็ต้องการสิ่งนั้นเพื่อไล่กดดันคู่ต่อสู้และนี่คือสิ่งที่นูนเญซสามารถทำได้อย่างน่าอัศจรรย์และเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเขาสำหรับความสามารถที่เขามีและอย่างที่เห็นในสองเกมครึ่งที่นูนเญซลงสนามมาในฐานะตัวแทนของดิโก้โชตาเขาทำได้ดีทั้งหมดและมีความสำคัญในการไล่เพรสซิ่งใส่คู่แข่งและกดดันแนวรับคู่ต่อสู้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวแถมยังช่วยเกมรับได้ดีอีกด้วยเช่นกัน การปรับตัวของนูนเญซให้เล่นกับเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลในรูปแบบเดียวกันเป็นปัญหานับตั้งแต่เขาเข้าร่วมทีมและจนถึงตอนนี้นูนเญซก็ทำแอสซิสต์ไปแล้ว สิบเก้า แอสซิสต์ในทุกรายการให้กับลิเวอร์พูลโดย สิบเอ็ด แอสซิสต์ของเขาให้กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์อีกด้วยเพราะฉะนั้นพวกเขาจึงกลายเป็นหนึ่งในคู่หูที่สำคัญของเฟอร์กิล ฟาน ไดค์เกี่ยวกับอนาคตของเขาโดยสัญญาของเขาจะสิ้นสุดลงเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้และการหารือกันก็ยังคงดำเนินต่อไป นักข่าวระดับเทียร์ต้นๆให้ข่าวไปในทิศทางเดียวกันเลยนะครับว่าเฟอร์กิล ฟาน ไดค์น่าจะเป็นคนที่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลมากที่สุดแล้วนะครับ ลูดี้กาลติจากทีมทอล์กรายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาอย่างจริงจังในการคว้าตัวมูริโลเซนเตอร์ฮับของนอตติงแฮมฟอเรสต์มาร่วมทีมเพื่อเสริมความแข็งแกร่งของพวกเขาหลังจากความไม่แน่นอนของเฟอร์กิล ฟาน ไดค์กัปตันทีมว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรออกไปหรือไม่เพราะสัญญาเดิมจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์หน้านี้ด้วยและนั่นทำให้ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องมองหาตัวเลือกเอาไว้ทดแทนเพียงแค่พวกเขาที่สนใจในตัวนักเตะรายนี้เท่านั้นเชลซีเองก็ให้ความสนใจเหมือนกัน ก็ถือว่ามูริโลนี่ตรงสเปคลิเวอร์พูลอีกคนหนึ่งเลยอายุน้อยเก่งเล่นในระดับสูงมาต่อเนื่องเลยนะครับ หากชอบใจคลิปนี้